เราต้องชนะใจคนด้วยด้วยความเมตตาพระเจ้าสอนให้เรามีความเมตตา นี่คือการแผ่เมตตา ต้องแผ่ตอนที่พบปะกัน ไม่ใช่นั่งสมาธิสวดมนต์คนเดียวเสร็จก็นั่งแผ่ไป อันนี้ไม่ได้แผ่ อันนั้นเป็นการระลึกเฉยๆเป็นความคิดเฉยๆว่าเวลาแผ่เมตตาจะต้องแผ่อย่างไร แต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ยเวลาเจอเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย ต้องต้องเปลี่ยนเขาจากการไม่เป็นมิตรให้เขามาเป็นมิตรกับเราให้ได้ วิธีที่จะชนะใจคนง่ายๆก็คือให้ของเขาไปเรื่อยๆ ลองทำตัวเป็นซานตาคลอสดูเลย เดี๋ยวต่อไปก็เป็นคนรักเอง